เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ มาเบิ่งงัวท้องเด้อ บัดนี้ครับ งัวท้องครับ เป็นงัวท้อง 7 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ ท้อง 7 เดือน สูง 130 ครับ นี่ 130 ตัวนี้เปิดถืกๆ ครับพี่น้องครับ ถืกๆ ครับ 14,000 เท่านั้นครับ เป็นงัวท้องครับ หนาเด้อครับเด้อ หนา ท้องใหญ่ๆ ครับ 14,000 งัวประกันท้อง สูง 130 สีข้าวเปลือก นี่ ลูกประมาณสามโตคาท้องครับ สามโตสี่โตได้แล้วครับ คาท้องครับ งัวเชื่องนิสัยดี เปลี่ยนเคราให้ใหม่แล้ว เล็บหนาดี โกบดี นมสี่เต้า นี่ เบิ่งครับ เอาไปไว้กินน่องครับ ท้อง 7 เดือนแล้ว กินน่องหลังปีใหม่เด้อพี่น้อง หลังปีใหม่ครับ เคราเปลี่ยนให้ใหม่ แดงจึ่งขึ่ง งัวฮู้นิสัยดี งัวผู้เฒ่าเลี้ยงได้ ตัวนี้ก็ซื้อนำผู้เฒ่านั่นล่ะครับ พี่น้องครับ ซื้อนำผู้เฒ่า นี่ เบิ่งครับ โอ้ย เปลี่ยนเคราให้ใหม่ แดงจึ่งขึ่งเลย งัวแม่นี่ให้ลูกแดงดีเด้อครับ ลูกเพิ่นก็มีอยู่ บ่าวตึงบ่ได้เอามานำครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกเพศผู้ครับ ต่อไปสิเป็นลูกตัวแม่เด้อบัดนี้ครับ 14,000 เท่านั้นครับ ไผอยากได้งัวไปกินน่อง ราคาสบายกระเป๋าครับตัวนี้ครับ เป็นราคาสบายกระเป๋าครับ พี่น้องซื้องัวตัวนี้ เงินในกระเป๋าก็สิเหลืออีกครับ เพราะว่ามันถืกครับ 14,000 เท่านั้น สูง 130 ลำโตยาวประมาณ 2 เมตร <laughs> ลำโตยาวแฮงครับ ท้อง 7 เดือนแล้วครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ งัวประกันท้องครับ หลังตรงเหยียดชิ่งนิ่งเลย แข้งขาใหญ่ดี ปูน นี่เป็นงัวไทยครับ งัวไทยๆ เด้อ ปูนนะ เพศใหญ่ดี เป็นตาออกลูกง่ายครับ เพศฝ่ามือหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาออกลูกง่าย โอ้ย ท้องใหญ่ครับ เอ็งเลงเลย เอ็งเลงอ่างลางเลยท้อง นี่หน้าตาครับ จมูกสีดำครับ เสียเข้าข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งบ่เข้า เพราะว่าเคราเข่งเด้ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว เพิ่นบ่ค่อยหัวซาเครานะครับ เลี้ยงงัวต้องเบิ่งเครานำครับ ว่าเคราเข่งบ่ เดี๋ยวเสือกสิกินเครา เคราสิกินเสือก <laughs> เบิ่งครับ หางสีดำเป็นพั่วครับ หางเป็นพั่วเลย หางเป็นพั่วเลย สีดำๆ เลย โอ้ ยาวอัดหลาดครับ โอ้ย อ่างใหญ่ดี อ่างใหญ่ครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ ปล่อยนำนี่ เล็มให้เบิ่งเลย เล็มหมดเลยครับ กินหญ้าบ่เลือก งัวสไตล์นี่กินหญ้าบ่เลือกครับพี่น้องครับ 14,000 เด้อ พิกัดส่งใกล้ๆ คือเก่าครับ สนใจโทรมาครับ น่าเลี้ยงสุดๆ 14,000 ได้งัวท้อง 7 เดือน แข้งขาใหญ่ครับ ในท้องนี่ทับพ่อพันธุ์รับจ้างมาเด้อพี่น้อง พ่อพันธุ์แอลละพันพุ้นละ พ่อพันธุ์ก็บ่ธรรมดา สมทีเดียวติดเด้อ เป็นงัวสมง่ายครับ สมง่าย อยู่ง่าย เลี้ยงง่าย กินง่าย บ่ดื้อบ่ซน เป็นงัวผู้เฒ่าเลี้ยง ผู้เฒ่า 70 กว่าปีเลี้ยง ก็ยังฮู้พุ้น ลูกยันสวง เบิ่งพี่น้อง ลูกยันสวง นุ่มนับนุ่มนับเลยพุ้น เบิ่ง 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 เบิ่งลูกยันสวงครับ โอ้ย ลูกตัวใหญ่แฮงครับ ลูกตัวใหญ่แฮง 7 เดือนแล้วพี่น้องครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อย 7 เดือนแล้ว งัวสีข้าวเปลือก แต่ว่าให้ลูกแดงดีแฮงครับ เห็นลูกมากับตา แดงดีแฮง นี่ เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆ ครับ กีบเล็บข้อเท้า สุดยอด น้ำรางสวย หัวนมน้อย ดูดง่าย บ่ต้องป้อนนมยากเด้อ เพศเพิ่นก็ใหญ่ดี บ่ได้ทำคลอดยาก เพศใหญ่ ออกง่าย เพศเพิ่นส่ำฝ่ามือ เข้าสีแดงอ่องต้อง บ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้ว ส่วนมากซื้องัวกับบ่าวตึงครับ สิได้เข้าเส้นใหม่ครับ เปลี่ยนเข้าให้ใหม่เลย เพราะว่าอยู่นี่รับผสม รับสนเข้าครับ เสื้อเข้ามีบ่อั้นครับ นี่ เบิ่งครับ อ้าว ไผหางัวลักษณะนี้ครับ เป็นงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ สูง 130 เล็บงามครับ เล็บงาม หน้าตาฮึกๆ นี่ ให้ลูกอ้วนแน่นอน ให้ลูกอ้วนดีขนาด พี่ หน้าผาก หน้าตาฮึกดี โอ้ ได้ไปนี่สุดคุ้มครับ งัว 14,000 นี่สุดคุ้ม ลูกก็ 7 เดือนแล้ว ท้องตั้ง 7 เดือน สูง 130 หนังหนาโพนดีแฮงครับ งัวตัวนี้ เอา เห็นคลิปนี้อย่าลังเลใจเด้อ อยากได้งัวท้องไปไว้กินน้องครับ งัวก็บ่ทันเฒ่าทันหยัง เนื้อหนังยังสดๆ เนื้อหนังยังซุ่มๆ ครับ ให้ลูกได้อีกเป็น 10 โต พี่ หนังหนาๆ ครับ สนใจโทรมาเด้อ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็งัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ ไปซื้อนำเพิ่นมา เพิ่นนี่ยากเวียกหลายอย่าง เทิงเพิ่นก็เฒ่าแล้ว อยากแบ่งออก นอกจากมีงัวหลายโต บ่าวตึงก็เรียกเอางัวท้องไปแล้วครับ มาครับ พี่ หม่องมันสิได้กินน้องไปหน้าครับ แม่นพี่น้องบ่ซื้อนำก็เอาไว้กินน้องครับ ตัวนี้ครับ งัวเลี้ยงง่ายๆ ครับ พี่น้องซื้อก็พร้อมแบ่งปัน แบ่งปัน พุ้นน่ะ อู้ 14,000 ซะมาถืกแท้ งัวท้องอย่างดี 14,000 สูงก็ 130 หนังก็หนา โพนก็ดี อ่างก็ดี สุดยอดอีหลีครับ งัวตัวนี้ 14,000 เอ้า ไผบ่มักงัวท้องก็อยากได้งัวแม่ลูก ราคาเดียวกันครับ 14,000 คือกันครับ นี่ ลูกเพศผู้ครับตัวนี้ครับ นี่ก็ 14,000 พี่น้อง ลูกเพศผู้วัย 7 เดือน วัย 7 เดือน แม่สมได้ 2 เดือน แม่สูง 120 สมได้ 2 เดือน เพิ่นทับโตมาคือกัน เอา 14,000 เลือกเอาครับ มักแบบใดครับ ชุดนี้แม่ลูกก็ 14,000 ครับ อ้าว ราคาเดียวกันครับ มักงัวท้องหรือมักงัวแม่ลูก แม่ก็สมแล้ว 2 เดือน นี่ งัวลูกสามประมาณนี้ สองสาม ประมาณนี้ครับ พี่ พี่แม่ครับ แม่สูง 120 ครับ 14,000 คือกันครับ โคมนี่ 14,000 อ้าว มักงัวท้องหรือมักงัวแม่ลูก ก็มีให้เลือกคือกันครับ นี่ 14,000 ก็สิได้งัวสองโตครับ มีรุ่นท้องอีกครับ ในท้องมีรุ่นท้องอีก หรือไผมักทั้งสอง ทั้งงัวแม่ลูก ทั้งงัวท้องกะโทรมาครับพี่น้องครับ ยกชุดเลยก็ได้ครับ นี่ ตัวนี้จมูกเสือกเขาในทั้งสองครับ นี่ บ่ใช่ปัญหา ลูกออกมานี่ บ่แหว่งเด้ล่ะครับนี่ บ่แหว่งเด้ล่ะ ลูกออกมานี่ เป็นเพศผู้เด้อครับนี่ เพศผู้ จักหน่อยก็ได้ 10,000 แล้ว แม่ก็สิเหลืออยู่ 4,000 โอ้ ถูกแฮง 4,000 ครับ ซื้องัว 14,000 จักหน่อยก็ขายลูกออก 10,000 แม่ก็สิเหลืออยู่ 4,000 อ่านไปเห็นกำไรเนาะๆ ครับ อ้าว ฟ้าวตัดสินใจครับ โทรมาเลย อันนี้หญ้าเอาตัดมาให้กินแต่เมื่อวานครับ เป็นหญ้าลูซี่ แก่ๆ ครับ เฮากะเอาทิ้งไว้นี่แหละครับ บ่ต้องเอาเฟืองมาใส่ แล้วก็บ่ต้องเอาหญ้าตัวใหม่มาใส่เด้อครับ มื้อแลงมาเกลี้ยงเด้อครับ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นยังอิ่มอยู่ครับ แก่ก็กินครับ ว่าแต่บ่เอาตัวใหม่มาเสริม หมดแท้แน่นอน พี่ 14,000 14,000 ลูกเพศผู้ แม่สมแล้ว 2 เดือน ลุ้นท้อง งัวท้องกะ 14,000 อ้าว มักแบบใดครับคุณแม่คุณพ่อ เบิ่งเอาเด้อ งัวฮู้หมดครับ งัวแคระนี่เฮาสิบ่นำเข้ามาครับ ผู้ไปเลี้ยงมันก็สิยากเด้ คันงัวแคระ จับบายบ่ได้ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ คอแห้งหมดแล้ว เพิ่งมาจากคอกพ่อวานคือกันครับ เอา อัปเดตทุกมื้อครับ เก็บเงินปลายทางทุกโต บ่มีมัดจำแม้แต่บาทเดียวครับ สวัสดีครับผม